จะมีความรักแต่ละครั้งต้องถามแฟนคลับก่อน เปิดสีคู่รักดารา แฟนคลับไม่ปลื้ม ขึ้นชื่อว่าเป็นดาราดัง ก็มักจะถูกสังคมจับตามองในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของความรักที่มักจะถูกจับตามองเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะคบกับใคร จะเลิกกับใคร ก็มักจะถูกพูดถึงอยู่เสมอ ถ้าเกิดเปิดตัวคบหากัน แล้วเหล่าแฟนคลับไม่ชอบขึ้นมา ดาราเหล่านั้นก็มักจะถูกโจมตีและถูกแอนตี้อยู่เสมอ จะมีดาราคู่ไหนกันบ้าง ที่เราแฟนคลับไม่ปลื้มไปรับชมรับฟังกันเลยครับ อันดับที่สี่ เคนภูภูมิและเอสเตอร์สุปีลีลา หลังจากที่เปิดตัวว่าคบกัน ก็มีกระแสไม่ปลื้มเอามากๆ จากเหล่าบรรดาแฟนคลับของทั้งคู่สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่ม เคนภูภูมิพงพานุภาคกับนางเอกสาวเอสเตอร์สุปีลีลา งานนี้ทำเอาหลายคนมองว่าคู่นี้ไม่น่าจะคบกันยืดยาวนัก เพราะก่อนหน้านั้นหนุ่มเคนก็มีข่าวกับบรรดาพิตตี้สาวแท้สาวเทียมเต็มไปหมด แต่แล้วก็ไม่เป็นอย่างที่บรรดาเหล่าคนแอนตี้หวังไว้ เพราะทั้งคู่นั้นคบหากันมาจนถึงปัจจุบัน แถมยังโชว์หวานออกสื่อโซเชียลให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้ง อันดับที่สาม สงกรานต์เตชะณรงค์และแมทภีรนีย์ ตั้งแต่นางเอกสาวแมทภีรนีย์คงไทยออกมาเปิดเผยว่าคบกับสงกรานต์เตชะณรงค์อดีตสามีของนักแสดงรุ่นพี่อย่างแอปทักษอรภักสุขเจริญ หลังจากนั้นเกิด feedback จากชาวโซเชียลที่เข้ามาถล่มทั้งสองคนและแอนตี้ยาวต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ โดยทั้งคู่นั้นยืนยันมาโดยตลอดว่าสาวแมทนั้นไม่ใช่มือที่สามแน่นอน แต่ก็ยังไม่อาจเปลี่ยนใจกลุ่มแฟนคลับที่ยังแอนตี้ได้ ซึ่งทั้งคู่ก็ยอมรับผลที่เกิดขึ้นทุกอย่าง และแต่ละฝ่ายต่างปกป้องกันและกันแบบสุดๆ จนถึงตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังคบหากัน แถมยังเสิร์ฟความหวานมากกว่าเดิมซะอีกอันดับที่สอง แดนวรเวทและแพตตี้อังสุมาลิน คู่นี้เรียกได้ว่าทนกระแสแฟนคลับไม่ปลื้มมานานแสนนานแล้ว คู่ของนักร้องและนักแสดงมากความสามารถอย่างแดนวรเวทดานุพงศ์กับนักแสดงสาวหน้าเด็กแพตตี้อังสุมารินศิรพัฒน์ศักดิ์เมธาที่หนุ่มแดนนั้นโดนแอนตี้อย่างหนักจากแฟนคลับของสาวแพตตี้ถึงขนาดเปิดเพจทวงคืนสาวแพตตี้จากหนุ่มแดนเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามทั้งคู่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เดินหน้าอวดความหวานให้โลกได้รับรู้ว่าทั้งคู่นั้นรักกันมากแค่ไหน อันดับที่หนึ่ง มาริโอเมาเลอร์และจันจิไกอาเป็นคู่รักที่ไม่ว่ายังไงก็เปิดตัวสู่สาธารณชนไม่ได้จริงๆสำหรับคู่ของพระเอกพันล้านมาริโอเมาเลอร์กับนักร้องสาวสวยจันจิราจันพิทักษ์ชัยหรือจันจิไกอา ซึ่งตอนแรกที่มีข่าวว่าทั้งคู่กำลังคบหาศึกษาดูใจกันอยู่นั้นเหล่าแฟนคลับของหนุ่มมาริโอก็พากันเข้าไปถล่ม ไอ จี ของสาวจันจีจนคีย์บอร์ดแทบพังกันเลยทีเดียวแต่ถึงจะเจอกระแสแอนตี้ยังไงทั้งคู่ก็ยังคบหากันอยู่เพียงแต่ไม่ค่อยมีรูปคู่ให้เห็นกันมากนักบอกเลยว่ารักกันแฟนคลับไม่ว่าแต่ถ้าเปิดตัวมีรูปคู่หลุดออกมาเมื่อไหร่แล้วก็อาจมีทัวร์ลงกลาง ไอ จี อีกก็เป็นได้ก็ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับนั้นมีอิทธิพลอย่างมากสำหรับเหล่าดาราที่ไม่ว่าทำอะไรก็ต้องแคร์แฟนคลับอยู่เสมอแต่เรื่องของความรักนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของคนคนนั้นเราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินว่าคู่นี้เหมาะหรือไม่เหมาะเพราะเราเป็นเพียงแค่แฟนคลับไม่ใช่แฟนนั่นเองครับ